สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม kitting แล้วในวันนี้นะฮะเราจะมาดู skill ลอร์ดโดเกบีทั้ง 5 ธาตุกันนะครับลอร์ดโดเกบีนะครับเป็น monster ตัวใหม่นะครับเป็น 5 ดาวแท้นะฮะทั้ง 5 ธาตุเลยเนาะก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะ จากที่ผมลองอ่าน skill ซึ่งจะมีธาตุมืดนะที่เปิด scroll ไม่เจอเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวฟิวชั่นนั่นเองนะครับตัวแจก skill หนึ่งเนี่ยจะเหมือนกันทุกธาตุเลยนะครับ จากที่อ่านดูไม่มีอะไรที่แตกต่าง ก็คือเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวนะครับ มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูมึนงง ก็คือทำ stun ได้นั่นเอง เมื่ออัพเต็มจะเป็น 50%นะฮะต่อไปนะครับ จะเป็น skill 2 ก็จะเหมือนกันก็คือธาตุไฟธาตุลมแล้วก็ธาตุแสงนะครับ แล้วก็ธาตุน้ำกับธาตุมืดที่จะเหมือนกันเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายธาตุไฟธาตุลมกับธาตุแสงก่อนเลยนะฮะ จะเป็น ธาตุที่มี skill 2 เหมือนกันนั่นเองเนาะ ก็คือ skill 2นะฮะ โจมตีศัตรูทุกตัว 2 ครั้งด้วยการโจมตีที่รุนแรงขึ้นตามเลือดนะครับ ก็คือตีแรงตามเลือดเนาะ แต่ละครั้งจะมีโอกาส 30%ที่จะขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังทีละ 1 อัน นั่นถ้าเกิดว่าโจมตีศัตรู 2 ครั้งก็จะลบ buff ได้ 2 buff นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าดวงดีนะ เพราะว่าโอกาสมันแค่ 30%เองอัพเต็มจะเป็น 50% นะครับ จากนั้นจะฟื้นฟูเลือดของพรรคพวกทีละ 10%ก็ถ้า 2 ฮิตก็จะเป็น 20%เนาะ แล้วก็ฟื้นเลือดของตนด้วยครับ เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ เพราะงั้นก็คือจะฮิวทุกตัวแหละ แต่ก็จะฮิวตัวเองเพิ่มขึ้นมากกว่าชาวบ้านเขานิดนึง เท่ากับว่า skill 2เนี่ยลบ buff ได้ heal ได้ แล้วก็มี damage นะครับ ก็คือตีแรงตามเลือด ก็ค่อนข้างเก่งเลยนะ แต่แอบรู้สึกว่าอยากจะให้มันมากกว่า 2 ฮิตจังเลย 2 ฮิตมันดูน้อยไปนะฮะ อย่างริวเนี่ยก็ 3 ฮิตเนาะ skill 3นะครับ จะเป็น skill ติดตัวนะ ทุกครั้งที่ตนโจมตีศัตรู จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะฮะ buff หัวกะโหลกนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยเลือดสูงสุดของศัตรูจะถูกทำลาย เท่ากับความเสียหายที่ได้รับก็คือเป็น buff หัวกะโหลกที่ทำลายเลือดสูงสุดได้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างแปลกและก็แหวกแนวมากๆนะครับเพิ่งมีนะไม่เคยมีตัวละครที่มี mechanic แบบนี้ นะฮะก็โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างเก่งนะ ก็มันจะเป็นตำแหน่งที่สามารถลบ buff ได้แล้วก็ buff หัวกะโหลกได้จาก passive เนาะจะเป็นตำแหน่งคล้ายๆกับไลลี่ธาตุไฟเลยฮะ เอ้ยไม่รู้ตัวนั้นมันชื่ออะไรเนาะเป็นโทเทมไฟ เนาะ heal ได้ แต่ก็จะดีกว่าตรงที่มี damage ด้วยเนาะตีแรงต่ำเลือดขณะที่ไอโทเทมไฟมันไม่มีนั่นเองเนาะหอร้อยใช้งานได้แน่นอนนะครับ normal hard เผลอๆ Hell เนี่ยก็น่าจะพอมีชั้นที่ใช้ได้เนาะคอนเทนต์ PVP อย่าง Arena Guild War เนี่ยก็พอใช้ได้นะ ส่วน RTA เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าไอ้ไลลี่ธาตุไฟเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้นะแม้จะโหดขนาดนั้น ตัวนี้มันตำแหน่งคล้ายๆกันเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะลง RTA ดีหรือเปล่านะธาตุลมอ่ะ skill 1กับ2เหมือนกันเนาะก็คือ stun เดี่ยวได้ แล้วก็ลบ buff หมู่เนาะตีแรงตามเลือดแล้วก็ heal ได้นั่นเองนะ skill 3เป็น skill ติดตัวเหมือนกันนะครับ เมื่อตนโจมตีศัตรูจะติด critical เสมอ สุดยอดไปเลยนะฮะ นอกจากนี้ยิ่งสถานะเลือดดีเท่าไหร่ จะยิ่งได้รับความเสียหายน้อยลงแต่ไม่ได้บอกเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรมานะครับ บอกแค่ว่ามันจะน้อยลง ก็ไม่รู้ว่ามันจะถึกขนาดไหนนะ ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะ ก็ตัวละครที่ติด critical เสมอเนี่ย ส่วนมากมักจะเก่งนะ ติด cri เสมอเนี่ยเก่งกันทั้งนั้นเลยนะ แล้วผมมองว่าตัวนี้มันเก่งมากเลย เพราะว่ามันลบ buff ด้วยอะ่ะ ถ้าใส่รู stun ก็เท่ากับว่าทำ stun หมู่ได้ ลบ buff หมู่ได้ heal ได้ แรงด้วย แล้ว skill 1ก็แบบ CC ทำ stun ได้โอกาส 60%เอ้ย 50%เนาะ ค่อนข้างเก่งเลยครับ ผมว่าเล่น RTA เนาะ น่าจะ RTA ดีที่สุดนั่นแหละ คอนเทนต์อื่นก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่มั้ง แต่มันก็เล่นได้นะ Arena Guild War เนี่ยเก่งเลยครับ พวกคอนเทนต์ PVP เนี่ยเก่งแน่นอนนะสำหรับธาตุลม ได้มาก็ดีใจเหอะนะ ผมว่าเก่งแน่นอน ต่อไปธาตุแสงนะครับ1กับ2เหมือนกันเนาะ stun ได้ ลบ buff ได้ heal ได้ มี damage skill 3ติดตัวเหมือนกันนะฮะ เมื่อพรรคพวกโจมตีศัตรูติด cri นะฮะ หากเป้าหมายไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลัง ความเสียหาย critical ที่ทำได้จะเพิ่มขึ้น 50%นะฮะ ก็คือจะแรงขึ้นนั่นเองเมื่อตีเป้าหมายที่แบบว่าบนหัวโล่งๆเลย มันจะเป็นกลางเกมซะมากกว่า เพราะว่าต้นเกมมันก็มักจะมี buff กันอยู่แล้ว เมื่อพรรคพวกถูกโจมตีนะฮะ ความเสียหายที่ได้รับจะลดลงทีละ 10% ก็คือโดนตีเบาลงเนาะต่อเอฟเฟกต์เสริมพลัง 1 อันบนตัวพรรคพวกนะครับ อันเนี้ยผมมองว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ในมันมี comp ที่แบบโหดๆอยู่ comp ที่มันเรามี buff บนหัวเยอะอะพวกตระกูลโบเวิร์กแพนด้าน้ำวูสะดีเคลมอะไรพวกนั้นน่ะมันมีทีมรองรับอยู่ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้เก่งมากฮะด้วยความที่ passive ที่ 2 นี่แหละค่อนข้างเก่งนะครับ เอฟเฟกจะไม่ทำงานซ้อนทับกับเอฟเฟกเสริมพลังเอฟเฟกเพิ่มความเสียหายและลดความเสียหายของ skill อื่นอ่ะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าไอ้มันหมายถึงอะไรนะไอ้ประโยคสุดท้ายเนี่ย แล้ว เป็นตัวละครที่เก่งเลยครับด้วย passive ตรงนี้เนาะแล้วก็ skill 2เนี่ยโอ้โหลบ buff หมู่ได้ คือผมว่าไฟลมแสงอะข้อดีของมันคือ skill 2ลบ buff หมู่ได้นี่แหละ แล้วก็มี damage มันเลยทำให้ไม่ว่าจะ passive อะไรมาเนี่ย มันเก่งทั้งนั้นแหละ เพราะว่า skill 2มันโหดมากอะครับแล้วไฟลมแสงเนี่ย จากที่สังเกตก็คือติดตัวทั้งหมดเลยนะครับผมเลยมองว่าตัวนี้เก่งมาก ถ้าเกิดมีอ่ะผมว่ามีทีมรองรับแน่นอน และทีมรองรับของมันมันเก่งอยู่แล้วในตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปครับจะเป็นธาตุน้ำกับธาตุมืดนะ ธาตุน้ำ skill 2เคยอ่านไปแล้วเนาะของธาตุมืดก็คือเป็นการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยว จะขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมายมา 1 อันเท่านั้นนะ เมื่อโจมตีศัตรูที่ไม่มีเอฟเฟกต์เสริมพลังจะร่ายตาประทับใส่ ค่อนข้างไม่ค่อยโอเคนะ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันค่อนข้างกักๆเนาะเป็นเป้าเดี่ยวด้วยไอ้พวกธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงอ่ะ skill 2ดีกว่าค่อนข้างชัดเจนเนาะ skill 3นะครับ ขยายร่างของตนเพื่อฟื้นฟูเลือด 30%ครับ โอ้โห แล้วก็คือฮิวได้ฮิวตัวเองได้นั่นเอง แล้วก็โจมตีศัตรูทุกตัว ด้วยการโจมตีที่รุนแรงขึ้นตามเลือดสูงสุด ก็คือจะตีแรงเนาะแล้วก็ถึกด้วย แล้วก็ทำให้มึนงงเป็นเวลา1 turn นะครับ ก็คือ stun หมู่ก็คือเป็นตำแหน่งตัว follow up เนาะคือมีตัวลบ buff ไปก่อนแล้วเราก็ทำ stun หมู่ นอกจากนี้หากเลือดสูงสุดของตนสูงกว่าเป้าหมาย จะดูดซับเกจโจมตี 30% เป็นตัวที่สามารถ stun ได้ แล้วก็ลดเกจเขาไป 30%เนาะเป็นดูดเกจเนาะเราก็จะได้เกจเพิ่มขึ้นมาทำให้เราวน turn ได้ง่าย เลือดบวกหลัง 12,000 ก็ค่อนข้างสูง เราก็สามารถที่จะทำ status ให้มันสูงได้แล้วด้วยความเป็นตัว follow up เนาะ speed ก็จะไม่ต้องสูงสุดในทีม ผมว่าทำ rune ได้โอค่อนข้างง่ายเลยแหละ เพราะว่า speed ต้น 111ค่อนข้างผมว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นตัว follow up ที่ดีมาก ก็จะเป็นตำแหน่งเดียวกับพวกมังกรน้ำที่มันแบบ freeze หมู่อะไรหมู่เนาะไคมีร่าน้ำ ถ้าเป็นธาตุอื่นก็ร่มลมอะไรอย่างงี้ที่มัน skill หมู่ลดเกรดหมู่อะไรพวกนั้นน่ะค่อนข้างเก่งเลย แต่ก็จะมีตัวคู่แข่งเยอะเนาะก็อย่างที่ผมว่าไปตัว follow up ค่อนข้างคู่แข่งเยอะ แต่ใดๆก็ตามผมว่ามันก็ไม่แย่ไปกว่าตัวอื่นๆที่มีในเกมเลยครับ ต่อไปธาตุมืดอ่าน skill ไปแล้วเนาะ skill สุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งตัว last pick เนาะเอาไว้หยิบเป็นเกมเกมไปเวลาอีกฝั่งเขาแพ้ทางตัวนี้นะฮะก็คือทุกครั้งที่ศัตรูฟื้นเลือดจะเพิ่มเกจโจมตีเนาะ ตัวละ 10%ถ้าเกิด 4 ตัวก็เป็น 40%ค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆแพนด้าแสงอ่ะหมายถึงในกรณีการหยิบอะเนาะหยิบเวลาเจอตัวละครที่เหมาะกับ skill passive ตัวนี้เนาะก็จะเล่นได้เฉพาะใน RTA เลยเนาะใน skill มัน นะ passive มันแบบว่ามันก็เล่นกับผู้เล่นน่ะจะไปเล่นกับ monster ได้ยังไงนะ monster heal เนี่ยโอ้โหไม่ค่อยมีหรอก ก็เหมาะกับ RTA อย่างเดียวเลยนะ ส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นแหละนะ อันนี้ผมว่าเป็นตัวละครที่มีแนวโน้มจะเก่งมาก คือมีศักยภาพในการ draft แบบแพนด้าแสงนะฮะคือเก่งเลยแหละเนาะ แต่ก็ต้อง ลองไปเล่นกันดูว่ามันจะชนะอีกฝั่งไหมนะ ถ้าเกิด draft แบบนี้ก็ต้องดูกันว่าถ้าเกิดเรา draft ตัวอื่นแทนที่จะเป็นตัวเนี้ย อันไหนมันโอกาสชนะเยอะกว่ากันมันก็ต้องไปลองดูอะไรแบบนั้นนะ แต่โดย skill แล้วก็คือเป็นตัว last pick ได้เลยค่อนข้างเก่งอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงตามลำดับกันนะครับว่าตัวไหนมันเก่งเป็นลำดับรองลงมา อันนี้จากความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะ ที่แบบว่าไม่เคยมีตัวนะ อันนี้คือจินตนาการแบบมโนล้วนๆเลย แต่ก็จะพยายามให้มันมีเหตุผลมากที่สุดนะแต่ก่อนนั้นเดี๋ยวผมไล่เช็คก่อนนะว่าแบบ status มันยังไงนะ อันนี้เลือดเยอะ defense เยอะ เนาะ speed น้อยอันนี้ speed เยอะเลยฮะ แต่ก็จะลด defense ลงมา ผมว่าตัวเนี้ยค่า Attack อาจจะไม่ต้องสนใจเลยก็ได้นะครับ คือมีแต้มๆมันก็คงแรงขึ้น แต่ว่า เลือดมันแรงตามเลือดทุกตัวเลยเนาะจากที่อ่านมัน skill ทุก skill มันแรงตามเลือด เพราะงั้นเวลาเรา ทำ rune เนี่ยก็ไม่ต้องไปสนค่า Attack เลยนะฮะ ก็จะเน้นแค่เลือด Defense Speed แม่นยำ ถ้าเกิดว่า rune เหลือๆก็ไปเพิ่มไปต้าน100อะไรอย่างงี้ก็ได้อะไรประมาณนั้นนะเนาะบางตัวที่มัน cri 100เนี่ยก็ใส่ช่อง 4 เป็น cri damage ก็จะคุ้มค่า แต่ถ้าตัวอื่นๆเนี่ยอาจจะเน้นเป็น build เลือด cri rate อะไรอย่างงี้เนาะโอ้ทำไมธาตุลมค่า defense มันยังเท่ากับธาตุน้ำทั้งที่ speed ต้นมันน้อยนะเนี่ยแปลกประหลาดจังแต่เลือดก็คือเยอะเนาะ ก็พอๆกับตัวอื่นนั่นแหละ ถ้าแสงนะครับเลือดเยอะ defense ก็เยอะ เอ้ยทำไมดูตัวนี้มัน status ค่อนข้างสูงกว่าตัวอื่นๆเนาะ defense ตั้ง 725 ถือว่าสูงสุดในทุกตัวเลยนะครับทั้งที่เป็นตัวฟรีแท้ๆนะครับเลือดก็คือ 12,000เลือดคือน้อยสุดในทั้งหมดเลยเนาะเขาก็คงพยายาม balance แล้วนั่นแหละเนาะไม่รู้ว่าแต่ละตัวเนี่ยมัน up แล้วจะได้ค่า status ไหนเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอย่างตัวธาตุน้ำเนี่ย up แล้วได้ speed ค่อนข้างชัดเจนเลยเนาะแต่ตัวอื่นไม่รู้ว่าขึ้นมาแล้วมันได้อะไรนะ ถ้าเกิดได้แม่นยำก็จะได้บิวเป็นสาย CC ได้ง่าย ถ้าเกิดว่าเพิ่ม cri rate มันก็จะบิวเป็นสาย damage ได้ง่าย อันนี้ต้องลองไปดูเป็นตัวตัวไปเนาะแล้วก็ lead ทุกตัวนะครับ จะเป็น lead ธาตุทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่ม HP 50% ตามธาตุของ monster ตัวนั้นเนาะอย่างมูกวังเนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะ จองนำเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำเพิ่ม 50%เท่ากันหมดเลยครับ บยองชอก็เพิ่ม 50%อือดง เพิ่ม 50%ธาตุแสงส่วนกับซูนะครับเพิ่ม 50%ธาตุมืดเป็นเลือดทั้งหมดเลย ก็เลือกได้ในกรณีที่เราไม่มี lead อะเนาะ ไม่แย่เลย แต่ก็ ถ้าไม่ใช่ lead ธาตุจะดีกว่านะไม่เป็นไร ได้แหละตัวแรกเลยที่ผมให้เป็นอันดับ1ใน 5 ตัวนี้นะ จะเป็นธาตุลมครับ เหตุผลนะผมว่ามันเป็นตัวที่หยิบง่ายครับ ไปได้หลากหลาย skill ผมว่าธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงอ่ะมันหยิบง่ายทั้ง 3 ตัวเลย เพราะเวลาเนี้ย meta มันจะเป็นทีม CC เนาะที่เราต้องการตัวลบ buff หมู่ไปก่อนในตอนแรก ซึ่ง skill ของธาตุลมนะครับจะเป็นตัวลบ buff ได้นะครับ2ที โอกาสเท่าไหร่ 30 50%ครับ ก็ไม่เยอะไม่น้อย ก็คือ 50% 2 ครั้ง ถ้าเกิดเอามารวมกันก็จะเป็น 100%แต่มันก็รวมแบบนั้นไม่ได้เนาะแต่เอาเป็นว่ามันก็โอกาสค่อนข้างเยอะ heal ได้ด้วยแล้วก็มี damage เพราะว่า skill 3เนี่ยมันติด cri เสมอเราเลยสามารถ build ช่อง 4 เป็น cri damage ได้ เป็นทีม CC แล้ว damage หนักๆ แล้วเป็น damage หมู่หนักๆนะครับโอ้คือทีมเปิดก่อนแล้วโถมอัด damage เขาให้ตาย ใครๆก็ชอบนะครับแต่จุดที่ต้องพิจารณานะครับตัวละครตำแหน่งเนี้ยมีคู่แข่งเยอะมากนะครับโดยเฉพาะธาตุลมนะก็ตัวธาตุลมเนี่ยที่เขาหยิบกันมักจะเป็นตัว follow up โหดๆอย่างพู่กันลมที่มัน re skill ลดเกรดได้แบบเหลือศูนย์เกลี้ยงเกลี้ยงเกลาๆอะไรเงี้ยฮะไปสันลมโซเนียไอ้ Battle Angel ธาตุลม ตัวที่มันหยิบธาตุลมปัจจุบันเนี่ยมี meta ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ถ้าเกิดเราหยิบตัวเนี้ยก็จะหยิบตัวเหล่านั้นได้ยากขึ้น เพราะว่ามันเป็นธาตุเดียวกันครับ มันจะเป็นในส่วนของการแพ้ธาตุชนะธาตุเนาะ อย่างถ้าเกิดเรา draft ธาตุลมเยอะ อีกฝั่งก็จะ draft ไฟมาเยอะ เราก็จะโอกาสแพ้เยอะนั่นเองเลยครับ ในส่วนของการ draft ตัวละครใน RTA เนาะ เพราะงั้นก็คือมีจุดที่ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วย นะครับในการเลือก แต่ใดๆก็ตามเมื่อมองข้อดีข้อเสียผมก็ยังให้มันเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดีนะ ด้วยความหยิบง่ายไปได้หลากหลาย แล้วก็มันสามารถหยิบได้แบบ draft ต้นๆนะครับ draft 1 draft 2 draft 3 draft 4อะไรเงี้ยมันหยิบได้เพราะว่ามันเป็นตัวลบ buff อ่ะตำแหน่งแบบเนี้ยเราสามารถหยิบได้ตั้งแต่ first pick อยู่แล้วเนาะตัวที่ 2 ครับ อันดับ 2 ผมมองว่าเป็นธาตุแสง ผมไม่เคยเล่นทีมแบบนี้นะ แต่ผมเคยเจอ คนเล่นแล้วมันโหดมากๆเลยฮะ ไอทีมที่มันแบบกันตายเรื่อยๆอ่ะมี buff บนหัวเรื่อยๆอมตะเรื่อยๆ แล้วก็มี damage ค่อยๆ ปิดเข้าไปอ่ะไอพวก DK ลมโบลเวิร์กแพนด้าน้ำหรือว่าอาจจะมีตัวอื่นๆอีกอ่ะที่มันอยู่ใน comp เนี้ยไอตัวนี้ออกมาผมก็เลยคิดว่ามันจะกลายเป็นหนึ่งใน monster box ของทีมเหล่านั้นนะฮะแล้วทีมนั้นมันเก่งมากๆอยู่แล้วฮะ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้เก่งเลยแหละ ถ้าเกิดว่าไปอยู่ใน comp พวกนั้นนะแล้ว skill แม่งก็อะไรเนี่ยลบ buff ได้ ซึ่งลบ buff มันไปได้กับทุกทีมอยู่แล้วฮะ การลบ buff เนี่ย ใส่รู stun ก็ทำให้ stun หมู่ได้ด้วยskill 1ก็ทำ stun ได้การที่ skill 2เก่งแบบเนี้ยพอมีติดตัวมาเลยทำให้มันเก่งเข้าไปอีกเลย แต่ผมให้เป็นอันดับ 2 นะ เพราะว่า มันไปได้ไม่หลากหลายครับถ้าเกิดทีมไม่สมบูรณ์น่ะมันก็จะไม่เหมาะที่จะเล่นเนาะต้องมีตัวละครใน comp นั้นพอสมควรแหละถึงจะสามารถเล่นได้ดีนะครับตัวที่3ครับอันดับ3ที่ผมมองว่านะเก่งเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำครับจองนำผมว่าเป็นตัวที่หยิบง่ายครับเป็นตัว follow up ธาตุน้ำเนาะเก่งเลยนะ lead speed 111แล้วก็ค่าเลือดค่อนข้างเยอะเราสามารถทำเงื่อนไขตรงนี้ได้ง่ายนะก็คือ HP สูงสุดเราอะ ทำให้สูงกว่าเป้าหมายได้ง่าย เนาะแล้วก็พอมันเป็นตัว follow up เนี่ยมันจะไม่ต้องทำ speed ให้สูงสุดในทีมเนาะจะเป็นแบบรองลงมาประมาณบวกหลังสัก170 180อะไรอย่างนี้คือพอเป็นไปได้นั่นเองนะครับ ส่วน rune เนี่ยมัน ถ้า extra turn ก็ดีเนาะนะจะทำได้หรือเปล่านะ ตีแรงเพราะตีแรงตามเลือดทำ stun หมู่แล้วก็ลดเกจ 30% เป็นการดูดเกจด้วยนะเราก็จะได้เกจ 30% การใช้ skill 3เนี่ยผมเพิ่งมานึกได้มันจะทำให้เราได้ turn ทันทีค่อนข้างง่ายเลยนะฮะเพราะว่ามันดูดซับเกจโจมตี 30% 4 เป้าอะครับ3 4 12 120% ดูดสัก3ตัวก็ 90% ดูด2ตัวก็ 60% แล้วฮะกด skill 3เนี่ยมีแนวโน้มจะได้กดต่อมากๆเลยเพราะมันดูดเยอะเนาะแต่ผมให้มันเป็นอันดับ3นะครับผมมองว่ามันหยิบง่าย speed ต้นสูงแต่จะมีจุดที่ต้องคิดก็คือมันมีคู่แข่งเยอะครับ ก็ตัว follow up เกมนี้ค่อนข้างเยอะนะอย่างธาตุน้ำที่เป็นคู่แข่งโดยตรงผมมองว่าเป็นไคมีล่าธาตุน้ำเนาะที่ตอนนี้ค่อนข้างฮิตมากๆเลย skill มันค่อนข้างเก่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นมังกรน้ำเนาะที่เป็นคู่หูคู่ฮากันอยู่ตอนนี้นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นตำแหน่งนั้นแหละ แต่ก็คือมีจุดที่เด่นกว่าตัวเหล่านั้นก็คือมันตีแรงตามเลือดครับ มังกรน้ำมันตีแรงตาม def เนาะแล้วมันไม่ค่อยแรงขนาดนั้นครับไม่รู้ว่าตัวเนี้ยมันตีแรงตามเลือดแล้วมันจะแรงกว่ามังกรน้ำไหมนะแต่จุดที่ด้อยกว่าตัวเหล่านั้นคือ skill 2มันด้อยไปหน่อยครับมัน skill เป้าเดี่ยวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแรงขนาดนั้นไหมอย่างมังกรน้ำskill 2เป็น skill หมู่เนาะ freeze หมู่ ส่วนคิเมล่าน้ำแม้จะเป็น skill เป้าเดี่ยวก็จริงแต่มันแรงมาก ตัวเนี้ยผมว่ามันไม่น่าแรงเท่าคิเมล่าน้ำ skill 2นะครับอันนี้คือเทียบ skill 2เนาะก็เลยผมว่าเป็นจุดด้อยเลยแหละ skill 2มันไก่กาอาราเล่มากอ่ะอันดับ4นะครับผมให้เป็นธาตุมืดเนาะ เป็นตัวแก้ทาง last pick ที่ดีเลยครับผมให้เป็นอันดับ4ก็จริงนะแต่ว่าเผลอๆอาจจะไป1เลยก็ได้ครับมันแบบผมยังไม่รู้ว่ามันมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงในแง่ความหยิบง่ายอ่ะตัวนี้ไม่ได้หยิบง่ายเลยนะมันจะเป็นตำแหน่ง last pick ครับ ต้องใช้เป็นทีมไปซะมากกว่ามันไป first pick ไม่ได้แน่นอนนะไอ้ skill แบบนี้เนี่ย มันต้องเป็นการหยิบแก้ทางเขา มันจะไม่เหมือนกับไอ้3ตำแหน่งแรกที่มันค่อนข้างหยิบง่ายกว่านั่นเองนะครับก็เลยให้เป็นอันดับ4เนาะแต่เรื่องความสามารถเนี่ยมันก็คือไม่ได้แพ้ตัวที่อันดับสูงๆกว่าเลยนะก็คือค่อนข้าง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวถ้าพูดถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนี่ย ตัวนี้เป็นที่หนึ่งเลยนะ น่าจะเป็นตัวแรกในเกมที่มี skill แบบนี้เนาะ มันจะมีแวมไฟ skill หนึ่งที่ heal ตัวเองได้เนาะ ตัวเนี้ย passive มันก็เด้งเนาะ ผมว่ามันจะแก้ทางตัวที่มัน heal เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยครับ ที่มัน heal skill 1 heal skill 2แต่ตัวที่มัน heal แรงๆ <laughs> อาจจะแก้ไม่ได้สักเท่าไหร่นะไอตัวที่มันเกิดมา heal อะน่าจะเอาไปหยิบแก้ไอตัวที่มัน heal เล็กๆน้อยๆซะมากกว่าครับแต่ใดๆก็ตามต้องรอดูปฏิบัติจริงนะว่าเขาจะเล่นกันยังไง ส่วนอันดับสุดท้ายครับผมให้เป็นธาตุไฟเนาะคือมันเก่งนะ มันเป็นตัวที่สามารถลบ buff ได้จาก skill 2คือ skill 2ธาตุไฟธาตุลมธาตุแสงมันเก่งมากอะ่ะ แล้ว skill 3 passive มันก็คือแจกพิษได้ เท่ากับว่าเราสามารถลบ buff ได้แจกพิษได้ แต่มัน2ฮิตนี่สิ ตัว buff หัวกะโหลกหลาย ๆ ตัวมันจะฮิตเยอะกว่านี้นะแต่อันนี้มันแค่2ฮิตเอง แล้วก็มันต้องอาจจะต้องเสียไปกับการลบ buff ด้วย นะครับแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลา2 turn เองครับค่อนข้างน้อยเนาะถ้าเกิดว่ามันเป็น3 turn อาจจะดีขึ้นนะ แต่อันนี้คือ2 turn แล้วแค่2ฮิตโอ้โห ในส่วนของพิษเนี่ยแอบด้อยกว่าตัวอื่นเนาะแต่จุดเด่นของมันคือมัน heal มันลบ buff ได้นั่นเองแล้วก็ heal ได้ด้วย จะมีภาษีคล้ายๆไลลี่ธาตุไฟนะธาตุไลลี่ธาตุไฟไม่รู้ชื่ออะไรไอโทเทมธาตุไฟอะครับนะแล้วข้อดีอีกอย่างที่เหนือไลลี่ธาตุไฟก็คือมันมี damage เนาะมันตีแรงตามเลือดนั่นเองนะครับคือขนาดไอไลลี่ธาตุไฟเนี่ย มันยังเล่นใน RTA ไม่ได้เลยครับ และตัวนี้มันคล้ายๆกันน่ะ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในการเล่นถ้าเกิดจะเล่นจริงจัง มันคงเป็นตำแหน่ง follow up เนาะจะบอก follow up แต่ตัวมันก็ลบ buff ได้ มันเล่นได้ 2ตำแหน่งนะ ตัวเปิดลบ buff หรือว่าจะให้มีตัวลบ buff ไปก่อนแล้วเราก็ยัดหัวกะโหลกแต่ถ้าเกิดจะเอาจริงจังคงเอาเป็นเล่นเป็นตัวเปิดดีกว่าเนาะมันจะได้ใช้ความสามารถในการลบ buff ของมันนะฮะแต่ถ้าเกิดจะเปิดก่อนเนี่ยเฮ้ย speed 196จะไหวไหมเนี่ย ไอ้ speed 96จะไหวไหมเนี่ยค่อนข้างต่ำเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นในตำแหน่งนั้นเนี่ยไอ้ buff หัวกะโหลกอ่ะมันสู้ buff อื่นไม่ได้นะครับในตำแหน่งแบบนั้นจริงๆอาจจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นตำแหน่งพิษอ่ะมันก็มีลมไฟที่ครองตำแหน่งอยู่นะครับค่อนข้างเก่งกว่าเลยนะครับแต่ข้อที่ดีกว่าล่มไฟก็คือสามารถลบ buff ได้ แต่ทีนี้ตัวพิษอ่ะ เวลาเรา draft เราไม่ควรจะ draft ให้อีกฝั่งมี buff วิวกันอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดว่าอีกฝั่งมี buff วิวอ่ะ ถึงเราลบ buff ได้ เขาก็มีภูมิคุ้มกันในระหว่างเกมได้ เขาก็จะล้าง buff ได้ หรือไม่ถ้าเกิดเป็นวูสะที่ล้างไม่ได้เนี่ย แต่มันก็มีโล่กัน damage ได้อยู่แล้วอ่ะตัวมันมี damage ใช่ไหมแต่ว่าก็ไปเล่นตัว damage ตัวอื่นที่ไม่จำเป็นต้องมี buff พิษก็ได้นะด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันดูค่อนข้างโอเคครับ เป็น mechanic ที่แบบว่าไม่เคยมีในเกมเนาะที่แบบว่าลบ buff ไปด้วย หัวกะโหลกไปด้วย เอ้ยไหลลี่ธาตุไฟนี่หว่า แต่ว่านี่อันนี้คือเลือดศัตรูสูงสุดจะหายไปพร้อมกับ buff หัวกะโหลกอาจจะเล่น combo พิษอะไรอย่างนี้เนาะมันก็น่าจะไม่ดีอ่ะนะ ประมาณนั้นผมก็เลยมองว่ามัน น่าจะ ใช้งานยากครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใน RTA นะ แต่ถ้าเกิดเป็นคอนเทนต์ข้างนอกอ่ะโอเคเลยครับ ก็คือเล่นหอได้ดีแน่ๆตำแหน่งพิษอ่ะเป็นตำแหน่งพิษที่โอเคเลยนะครับฮิลได้มี damage อะไรอย่างนี้นะคอนเทนต์พวก arena หรือว่า guild war เนี่ยผมว่าน่าจะเก่งเลยแหละมันเป็นตำแหน่งไลลี่ธาตุไฟอะครับนะแต่ผมแอบคิดว่าโทเทมไฟน่าจะเก่งกว่าเนาะ skill 4มันโกงอะเนาะมันกด skill 4ได้เรื่อยๆแต่อันนี้คือ3 turn ใช้ครั้งนึงค่อนข้างที่จะวน turn ได้ยากกว่าไอ้โทเทมไฟนะสำหรับไอ้มูกวัง ด้วยทั้งหมดทั้งมวลผมเลยให้มันไปอันดับ5เนาะอาจจะดูด้อยกว่าทุกธาตุ นะครับแต่ใดๆก็ตามมันก็เก่งแหละนะครับไม่ได้แย่เลยถ้าใครมีก็ลองปั้นใช้กันดูนะโอเคก็จบกันไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดเปิดได้มาก็ลองใช้กันดูนะครับพบว่าเป็นยังไงก็มาบอกกันหน่อยนะจะได้แบบว่า รู้กันนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ ชื่นชอบนะครับแล้วอยากจะสนับสนุนนะครับก็มีช่องทางอยู่ครับรับน้องผีไปเลี้ยงนะครับเป็นการสมัคร Membership นั่นเองนะครับเพียงเดือนละ80 บาท นะครับถือว่าเป็นการเลี้ยงกาแฟผมเดือนละครั้งนะครับเดือนละแก้วอะไรอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่เสียหายอะไรก็ มาจอยกันนะครับยังขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับติดตามต่อได้ใน kitting GZ Channel